สวัสดีค่ะ สนุกทุกเรื่องราวกับลูกอิสานนานา chanel วันนี้มารู้จักไม้มงคลที่ พบหาดูได้ยากนะคะ ต้นไม้มงคลต้นนี้ได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีท่าน หนึ่งนะคะ ที่มีความ เมตตา เป็นคนที่รักของคนในที่ทำงานทุกๆคนนะคะ ทุกคนเกรงอกเกรงใจ แล้วก็ท่าน ก็มีสุขภาพที่ แข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคประจำตัวอย่างอื่น แต่ ก็สุขภาพแข็งแรงได้ ไม่มีใครไม่เป็นโรคนะคะ อันนี้มารู้จัก ต้นสารภีนะคะ ต้นสารภีนี้เรียกว่าเป็นต้นไม้ที่ มงคลที่เป็นอายุวัฒนะ คนในบ้านที่ปลูกก็จะอายุยืนยาว แข็งแรงยังมีคุณภาพนะคะ ลักษณะใบ จะสวย ใบ หนาปานกลางนะคะ ใบเรียวแหลม ทรงเรียวสวย ใบมันวาว เส้นกลางใบ ออกเหลื่อม ใบจะออกเหลื่อมๆ สีสะท้อนแสงสวยงามมาก อันนี้เป็นการเพาะจากเมล็ดนะคะ เราไม่ เป็นต้นไม้ที่โตปลูกสามารถปลูกในบ้านห่างจากในบ้าน ได้พอประมาณนะคะ รากไม่กินลึกถึงบ้าน แต่ก็ไม่อยากปลูกให้ต้นโตนะคะ อยากจะปลูกให้โตประมาณในกระถางเป็นไม้ประดับนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่เพาะจากเมล็ด เป็นไม้ที่โตช้า จึงถือว่าเป็นไม้ที่มีความ คนปลูกคนในบ้านอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพนะคะ อายุยืนแต่ไม่แก่นี่ใครๆก็ชอบใช่ไหม อายุยิ่งยืนยิ่งหนุ่มยิ่งสวยยิ่งหล่อ เป็นที่ปรารถนาของทุกๆคน อันนี้ปลูกได้ประมาณ8เดือนนะคะ ก็สูงประมาณ ฟุต 1 ฟุตกว่าๆนะคะ สีสวยเขียวชอุ่มนะคะ เป็นไม้ประดับในบ้าน เชิญชวนปลูกนะคะ ต้นสารภีค่ะ